วันนี้มีรถอีกคันมานะครับ รถมาทำช่วงล่างเนาะ คันนี้รถ MAZDA สอง ดี อี สองตัวเก่านะครับสองเก่า คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าช่วงล่างตกหลุมตกโม่งมีเสียงดังดังแบบรุนแรงมากเลยนะครับ คันนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คละนะครับ ว่ามีอะไรเสียบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูของเสียกันนะครับเนาะ อย่างแรกนะครับที่เจอว่าเสียเนาะคือลูกหมากแหลกนะครับ กับลูกหมากคันชักสั้นหลวมนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เวลาเราปล่อยปุ๊บร่วงเลยนะครับ ถ้าลูกหมากแหลกที่ดีเนี่ย เวลามันแน่นๆนะครับเราปล่อยปุ๊บจะค้างอยู่มันจะไม่ร่วงนะครับ แต่นี่เราปล่อยปุ๊บ ร่วงนะครับ อันนี้คือช่วงล่างหลวม อย่างแรกที่ตรวจเจอนะครับเนาะ อย่างที่สองคือโช้คหน้ารั่วนะครับ เริ่มรั่วแล้วนะครับ ข้างด้านซ้ายฝั่งคนนั่งเนี่ย ผมทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งด้านขวานี้เดี๋ยวก็จะทำการถอดประกอบนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งที่ผมประกอบเสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ ข้างด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ โช้คหน้าคายาบ้า เอ็กซ์ แอล จี นะครับ ลูกหมากกันโคลงอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วเป็นตองสามนะครับเนาะลูกหมากล่างลูกค้าก็เปลี่ยนมาละเป็นตองห้านะครับ เปลี่ยนมาได้สักปีสองปีนะครับ ก็ ยังไม่หายดีก็เลยต้องมาซ่อมเพิ่มนะครับ ต่อไปครับคือลูกหมากแหลก ลูกหมากแหลกอ่ะอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ลูกหมากคันชักสั้นนะครับ ข้างเนี้ยเราประกอบเสร็จเรียบร้อยละนะครับ เหลือข้างหน้าขวาที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ โช้ครุ่นนี้ครับ ปกติแล้วมันจะเป็นโช้คแก๊สนะครับ เวลาเราปล่อยไว้เฉยๆในโช้คมันจะต้องถีบขึ้นนะครับ ถีบขึ้นแบบนี้ คือโช้คยังดี โช้คยังไม่รั่วนะครับเนาะ แต่อันเนี้ยโช้คไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือ ตัวแก๊สมันรั่วไปหมดละนะครับ กดไว้เป็นชั่วโมงละ มันก็ยังไม่เด้งนะครับ อันนี้คืออาการของ อันนี้คืออาการของโช้คเสียนะครับ รถที่ไมล์ขึ้นแสนกิโลแล้วอ่ะ ถ้าคันไหนมาทำช่วงล่างกับผมนะครับเนาะ รถคันไหนที่ไมล์เกินแสนกิโลแล้วมาทำช่วงล่างกับผมนะครับเนาะ ส่วนมากก็จะจับเปลี่ยนโช้คเกือบทุกคันเลยนะครับ เปลี่ยนไปปุ๊บเจ้าของรถเขาก็แจ้งว่ารู้สึกขับดีขึ้น กระชับขึ้น แน่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือลูกหมากแหลกนะครับ นี่ หรือว่าไม้ตีกลองที่คนชอบเรียกกันนะครับ ศูนย์บริการบางที่เขาไม่เขาไม่รู้จักลูกหมากแหลก แต่เขารู้จักไม้ตีกลองนะครับ เนี่ยก็คืออันเนี้ยครับเนี่ยเนี่ย เป็นไม้ยาวๆคงไว้ตีกลองได้นะครับ เนี่ยนี่อันนี้เป็นของเก่านะครับ อันนี้คือลูกหมากคันชักสั้นหรือว่าลูกหมากปลายแหลกนะครับ ที่เรียกกันแต่ความจริงคือลูกหมากคันชักสั้นนะครับ นี่ครับนี่คือของใหม่ อ่านี่ครับ แหลกเอ็นนะครับแหลกเอ็นก็คือลูกหมากแหลกนะครับ ไทลอสเอ็นก็คือลูกหมากขาชักสั้นหรือถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับอันเนี้ย อันนี้ก็เราจำการเปลี่ยนไปนะครับโช้คหน้านะครับสองข้างเนาะ อันนี้ของเด็ดเลยครับ MAZDA2 ยางเบ้าโช้คนะครับ ยางเบ้าโช้คที่ร้านอะไหล่มีมันไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของเทียมนะครับต้องบอกลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ เขาจะมีแป้นเหล็กมาให้หนึ่งตัวนะครับเนี่ย แป้นเหล็กนะครับ กับยาง เบ้าโช้คที่อยู่ข้างใน ตัวจริงๆของ Mazda รุ่นเนี้ย แทบจะไม่เสียเลยนะครับแค่มันทรุดมันจะไม่เหมือนตระกูล Vios City Jazz ที่มันเป็นยางหัวกลมๆนะครับที่มันเสียกันบ่อยๆ Mazda สองนี้แทบจะน้อยมากที่จะมันหลวมนะครับส่วนมากจะทรุดนิดเดียวนะ เวลาเราเปลี่ยนยางเบ้าโช้ครุ่นนี้นะครับ เราต้องเอาเครื่องอัดนะครับ มันจะอยู่ข้างในเบ้านี้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องอัดอัดออกมานะครับ แผ่นเหล็กนี้ของใหม่เราไม่ใช้นะครับเราไม่ใช้เราใช้ของเก่านะครับของเก่าเป็นของแท้อันนี้ของเทียม เราใช้แค่ยางอันนี้นะครับใส่แล้วก็อัดคืนกลับเข้าไปนะครับ ก็เสร็จกระบวนการนะครับ คันนี้ก็เบื้องต้นที่ผมคุยกับลูกค้าไว้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วผมก็ต้องเอาไปลองขับก่อน ลองขับได้ปกติดีเงียบตั้งศูนย์ล้อแล้วดีก็เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถมาลองนะครับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่ดีก็จะมียอยพวงมาลัยข้างบนนะครับ ตรงเท้าคนขับนะครับที่มาด้าสองรุ่นนี้ที่เสียกันบ่อยๆนะครับเนาะจะมีเสียงกระล็อกก๊อกกระล็อกก๊อกกระล็อกก๊อกอะไรประมาณนี้เบาๆนะครับ โอเคครับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
การันตีทุกความประทับใจกับผู้ใช้บริการจริง